เค้กสีนิลสังคโลกต่อยอดงานศิลป์สุโขทัย ลายสังคโลกในอดีตนั้นช่างจะเขียนลายลงบนเนื้อภาชนะดินที่ผ่านการเผามาแล้ว ลวดลายบนเครื่องสังคโลกนอกจากจะแสดงให้เห็นถึงความสวยงามแล้วในบางครั้งยังสะท้อนให้เห็นถึงสภาพชีวิตความเป็นอยู่ความเชื่อสภาวะแวดล้อมของสุโขทัย แฝงไปด้วยความหมายเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ดังนั้นลวดลายบนเครื่องสังคโลกจึงเป็นเสมือนสิ่งที่ช่วยเติมเต็มประวัติศาสตร์ส่วนที่ขาดหายไปให้สมบูรณ์ได้มากยิ่งขึ้น ปัจจุบันเพียงแค่รู้จักสร้างสรรค์และประยุกต์ก็สามารถเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าได้เช่นเช่นเค้กลายสังคโลกเบเกอรี่ไทยประยุกต์ของร้านสุขเสมอ Coffee and Bakery House ที่ดึงเอาลวดลายบนชามสังคโลกอันเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดสุโขทัยมาตกแต่งไว้บนหน้าเค้กขึ้นแท่นเป็นของฝากมาแรงประจำจังหวัดสุโขทัย คุณสุสุภลักษณ์คงรุ่งและคุณสินไทยสินอัมพลหรือคุณแกมสองเจ้าของกิจการที่ร่วมกันดูแลมีความคิดที่จะพัฒนาสินค้าให้มีเอกลักษณ์ของสุโขทัย ด้วยการนำลวดลายบนชามสังคโลกมาตกแต่งบนหน้าเค้กและใช้ข้าวหอมนิลที่ปลูกกันมากในพื้นที่มาผสมกับเนื้อเค้กเพื่อให้มีความเป็นสุโขทัยมากยิ่งขึ้น
คิดว่าจานสังคโลกลักษณะก็จะเป็นกลมๆเหมือนกัน เราก็เลยเอาลายตรงนั้นนะคะมาใส่ไว้บนหน้าเค้กแล้วก็ทำสีให้มันใกล้เคียงกับ จานสังคโลกเหมือนกัน ส่วนตัวเค้กจะเป็นเนื้อข้าวหอมนิลค่ะ จะใช้เป็นข้าวหอมนิลออร์แกนิกที่ปลูกมากในสุโขทัย ซึ่งเค้กตัวนี้เราก็จะไม่ได้ใส่สีไม่ได้ใส่สารกันเสียค่ะ ใช้น้ำมันรำข้าวค่ะ จะเป็นสูตรที่ค่อนข้างหวานน้อยด้วยค่ะ อย่างตัวหน้าเค้กเราก็จะใช้เป็นครีมเนยสดที่มีความหวานน้อย คือเหมือนแบบ ให้ผู้ใหญ่ทานได้ด้วยค่ะ ส่วนมากนักท่องเที่ยวที่มาก็นิยมซื้อเป็นของฝาก
สำหรับจุดเด่นของเค้กลายสังคโลกโดดเด่นที่ลวดลายรูปปลาและพันธุ์พฤกษาปัจจุบันยังนำลายผ้าตีนจกของขึ้นชื่อศรีสัชนาลัยมาวาดลวดลายบนหน้าเค้กอีกด้วยสะท้อนให้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ในอดีตของจังหวัดสุโขทัยเนื้อเค้กจะมีความเหนียวหนึบกว่าเค้กทั่วไป มีกลิ่นหอมอ่อนๆของข้าวหอมนิลใช้น้ำมันรำข้าวผสมแทนเนยและมาการีนมีไขมันต่ำกว่าปกติและหวานน้อย ส่วนเนื้อครีมเป็นสีเขียวไข่กาสีหมึกโบราณของสุโขทัย นอกจากนี้ยังได้เปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวและผู้ที่สนใจเข้ามาเรียนรู้ลงมือทำได้เองแต่งหน้าเองได้มีกิจกรรมเวิร์กช็อปวาดลวดลายลงบนหน้าเค้ก สำหรับลายที่จะสอนให้ทำมีลายสังคโลกลายผ้าไทยชื่อสิบสองหน่วยตัดอันเป็นลายเอกลักษณ์ของสุโขทัยเรียกว่าได้ทั้งรสชาติเค้กสังคโลกที่อร่อยและอรรถรสความภูมิใจในฝีมือเราเอง